ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตึงแน่นอยู่นา ตามแต่บาปบุญแลก่อเกื้อรักษา วันนี้เรามีชีวิตอยู่ พรุ่งนี้ใครเล่าจะรู้อยู่ที่ไหน เมื่อมีเกิดก็มีดับล่วงลับไป คงเหลือไว้แต่ดีชั่วที่ตัวทำ เตรียมตัวจะออกจากบ้านฉันใด ก่อนที่พวกเราทั้งหลาย จะพากันลารับสังขารจากโลกนี้ ไปสู่โลกหน้า ต้องเตรียมเสบียงคือบุญกุศลให้พร้อม ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รัก บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยอยู่ก็หนัก ที่รักอยู่ก็หน่าย เพราะฉะนั้นการทำบุญทำความดีนี้ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของทุกๆชีวิต เพราะจะทำให้ชีวิตมีแต่สิ่งที่ดีที่งาม สดใสมีความสุขความเจริญ เพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้แล้วว่า เราทำดีเอง เราก็ผ่องใสเอง เราทำชั่วเอง เราก็เศร้าหมองเอง สุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์ และไม่บริสุทธิ์ มีได้เฉพาะตน ผู้อื่นทำให้เราบริสุทธิ์และเศร้าหมองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสกระทำกรรมที่ดีๆ ก็พยายามทำเอาไว้ไว้เป็นที่พึ่งที่ดีของตน ต่อไปในภายหน้า ในอนาคตข้างหน้าและในชาติต่อๆไป เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว ขอเจริญพร